สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูยำหน่อนะเจ้า ฝนก็ตกมาอันปอยๆ นะเจ้าเนาะ กิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋านี่ก่ายแล้วเจ้านี่ มาจัดยำหน่อของเฮาดีกว่าเจ้า มาผ่อเลย อันนี้เนาะ วันนี้เฮาจะยำใส่น้ำปู๋นี่ ดำดีสีบ่ตก ผ่อเต๊อะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหน่อไม้ แล้ววันนี้เฮาบ่มีใบขิงนะ ก็เลยเอาผักไฟเนาะ หรือว่าผักแพวนะเจ้า เอามาใส่เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป๋นพริก หอมแดง หอมขาวนะเจ้า เอาไปคั่วในกระทะ ไป เฮาไปต๋ำกั๋นก่อนเลย อ่ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็จะใส่พริกตี้เฮาไปคั่วลงไปนะ มีตึงพริกใหญ่พริกน้อยนะวันนี้นะ หอมแดงหอมขาว เสียดายมันบ่มีใบขิงเนาะ ส้มก่อก็บ่มี ฝนตกเจ้า ออกไปกาดก็บ่ได้ มีหยังก็ใส่อันนั้นนะเนาะ เอาละ ใส่ตั๋วชูของเฮาเลยเจ้า น้ำปู๋ เนาะ เกลือลงไป ใส่หน่อ หน่อลงไป ผักลงไปเลย ต๋ำตวยกั๋นเนาะ ปรุงเครื่องลงไปเลย อูมามิ เฮาจะเหยาะน้ำปลาฮ้าลงไปแหมหน้อยนะเจ้า เพิ่มความนัว มา สวกเข้ากับนี่ มา ยั่วหื้อมันเข้ากั๋น วันนี้เฮาจะเสี้ยงข้าวนึ่งนักแหมละ เอาเนาะ หอม มีใบขิงสักหน่อยนึ่งเนาะ นี่ เหมาะขนาดเลยเจ้า ยำ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูยำหน่อของเฮานะเจ้า กิ๋นกับอันหนังปองนี่นะ มันตึงอันเข้ากั๋นเหมาะขนาดนะเจ้า กิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋ามาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้เปลี่ยนกิ๋นยำหน่อพ่องนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า